สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Dao Dy Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพาทัวร์ร้านอาหารสุดหรูที่แดงอึมครึมนะครับผม เรามาดูกันชั้นแรกมีอะไรบ้าง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหาะดีกว่า เข้ามาชั้นแรกนะคะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอบันไดที่ขึ้นไปสู่ชั้นสองที่แสนจะอลังการงานสร้าง ทางซ้ายก็คือโต๊ะอาหาร ทางขวาก็คือโต๊ะอาหารสุดหรู มีเทียนด้วย โอ้ เป็นอารมณ์กินข้าวใต้แสงเทียน ว่าบันไดมีรูปภาพ เดินขึ้นมาปุ๊บ ฝั่งนี้ก็โต๊ะอาหารอีกแล้ว แล้วก็มีฉากกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัว แล้วก็เดินมาเดินมาปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้วิวออกมาเดินเล่นเผื่อกินข้าวเบื่อๆ แล้วก็อยากออกมาตากแดดตากลมนะฮะ ประมาณนั้น แล้วก็อีกฝั่งก็ร้านอาหารเหมือนเดิม อ๋อ ก็คือร้านอาหาร ก็จะมีโต๊ะวิวทิวทัศน์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ประมาณนี้ จบ อ้อ มีแชนเดเลีย
ว้าว
สวย ชาบ จบเพียงเท่านี้ เป็นร้านอาหารที่ไม่มีห้องน้ำแล้วก็ไม่มีห้องครัว มีแค่โต๊ะกับที่นั่งไว้กินอาหารแค่นั้น ส่วนอาหารจะมีหรือเปล่านั้นก็ช่างมัน มันคือเกมนะฮะ ปั๊บ อ้าว ติดขัด เสร็จแล้ว ไปก่อน บายบาย